มาแล้วครับมาแล้ว แบตเริ่มจะหมดครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆหน่อย บินต่ำมาแล้วครับ โอ้ ยังกับเครื่องบินแล้วนี่ ยี่ห้อ Kubota นะพี่น้อง โดรน เข้าใกล้ได้ไหมนี่ลมพัดแรงครับ อันนี้เดี๋ยวพี่แกจะลงจอดนะพี่น้อง ลงแล้วลงแล้ว ใบพัด มีท่อลงมา ใบพัดทั้งหมด1 2 3 4 5 6 6แฉกนะพี่น้อง มีท่อน้ำ ก็จะเสียงดังนิดนึงน้อง ตู้ปั่นไฟจะเสียงดังนิดนึง
ถ่ายการทำงานอุปกรณ์ด้วยครับ
ครับเดี๋ยวจะพาชมอุปกรณ์ด้วยนะพี่น้อง นี่ชาร์จแบตครับ
ครับ
แบตหนึ่งลูกต่อการพ่นครั้งหนึ่ง
เรียบร้อยครับ14
โอ้
ไร่
14 ไร่ใช้เวลาประมาณ
ครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมง
ครับ
โอ้โหพี่น้อง14 ไร่ครึ่งชั่วโมงนะครับ อันนี้ดูการเก็บครับเก็บอุปกรณ์
ช้าตอน เรายังใหม่นิดนึงครับ
โอ้ชาวตอนยังใหม่
ครับผม
อันนี้มือใหม่ใช่ไหมครับ
ครับผมมือใหม่
มือใหม่มือใหม่
แต่ก็ได้ประมาณ100 กว่าไร่แล้วครับ
100 กว่าไร่
ครับตอนนี้ประมาณตั้งแต่ซื้อมาก็100น่าจะ120 130นั่นแหละ
โอ้ตั้งแต่ซื้อมา
เพราะว่า มันก็จะบินทุกวันครับ
ครับครับ เตรียมน้องรุ่นเขาครับ T30 นะครับตัวนี้ บรรจุ ของเหลวได้ประมาณ30 ลิตรครับ
หว่านข้าวได้40 กิโลครับ
หว่านข้าวได้40 กิโล
ครับผมต่อครั้ง
หว่านข้าวได้ด้วย
40 กิโลครับ
หว่านข้าวได้ด้วย
ครับหว่านข้าวหว่านปุ๋ยปุ๋ยเม็ดก็ได้
หว่านข้าวหว่านปุ๋ย
ครับ
ปุ๋ยน้ำแล้วก็ปุ๋ยเม็ดก็ได้
ครับ
อู้ได้
หว่านข้าว หว่านข้าวเราจะเอากี่กิโลต่อไร่ก็ได้
ครับ
ปุ๋ยนี่ กระสอบหนึ่ง50 โล
ครับ
เราจะเอา10 ไร่ก็ได้เราตั้งค่าได้
โอ้ตั้งค่าได้อีก
ครับผมเหมือนกับ โดรนยี่ห้ออื่นเหมือนกัน
ครับ
ก็ตั้งค่าแล้วแต่เราจะเอาหนาบางหรือ้
โอ
เจ้าของนางบน้อยหรือ แล้วแต่จะเอาหนาบางที
ครับครับ ครับครับแต่จะตั้งค่านี่ผ่านเครื่องตัวไหนครับ
ทางข้างตัวนี้ครับผม
ผ่าน
ทาง
ค่าผ่านเครื่องตัวนี้นะพี่น้อง
รีโมทจอยสติ๊กมันครับ
รีโมทจอยอะไรพี่
จอยสติ๊กนี่
จอยสติ๊ก
เราตั้งค่าเหมือนโทรศัพท์เลยครับ
ครับตั้งค่าเหมือนโทรศัพท์เลย
ครับผมจับดาวเทียม ระบบ GPS ดาวเทียมครับ
แต่เราก็ต้องไปอบรมในการใช้นะพี่เนาะ
แม่นยำ ครับครับผมอบ
อบรมในการใช้ครับ
รมแล้วก็สอบใบขับขี่ของทางศูนย์ครับผม
สอบใบขับขี่ด้วย ครับสอบใบขับขี่ทางศูนย์นะพี่น้อง
แต่ว่าเขาจัดการขั้นตอนเขาจัดการให้ครับเราแค่เอาเครื่องออกมาบินนะ
ครับ โอ้เราแค่เอาเครื่องออกมาบิน
ครับผม ที่เหลือเขาก็อบรม3 วัน
ครับ
แล้วก็พวกมีอุปกรณ์ของแถมอะไรก็ แล้วแต่ทางศูนย์โปรโมชั่นเขา
ครับ
พี่น้องสนใจก็
ที่ศูนย์คูโบต้า
ติดต่อที่ศูนย์ Kubota ครับเกษตรรุ่งเรือง
ท่านใดสนใจติดต่อที่ศูนย์ Kubota นะครับพี่น้องจังหวัดสุรินทร์ที่เกษตรรุ่งเรืองนะครับจังหวัดสุรินทร์ ดูฝั่งโน้นนะครับ อันนี้ก็ถังผสมยา โอ้เครื่องปั่นไฟ แต่เสียงดังนิดหนึ่งนะพี่น้องอุปกรณ์ครับ จะเป็นเครื่องปั่นไฟครับ อันนี้เขาก็จะชาร์จแบตนะพี่น้องชาร์จแบต เครื่องชาร์จแบตครับ เอาเลยครับ อันนี้ก็ลูกแบตเขานะพี่น้อง น่าจะมีอยู่ประมาณ4ลูกครับ1 2 3และ4ครับ ลูกแบต โอ้พอดีพอดี ดับเครื่องก่อนเสียงดังครับ ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน อู้อันนี้ตอนเก็บพับแล้วก็ โอ้ตอนเก็บพับนี่ไม่ได้ใหญ่ครับพี่น้องพอดีพอดี ไม่ใหญ่มาก สนใจติดต่อว่าจ้าง สอบถามกันเข้ามาได้ครับอยู่ที่บ้านสนวนนางแก้วนะพี่น้องตำบลบึงครับอำเภอขวาวสินนรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะพี่น้อง รับจ้างทั่วจังหวัด ทั้งหมดนี้เท่าไหร่พี่ราคาเนี่ยทั้งหมดนี้
ก็
ประมาณได้ไหมครับ
ประมาณ500,000ครับ
ประมาณ500,000นะครับพี่น้องประมาณ500,000นะครับแต่ว่าผมว่าคุ้มแล้วนี่ เขาทำงานตรงนี้นะพี่น้อง14 ไร่ใช้เวลาไปแค่ครึ่งชั่วโมงครับโอ้ ขนาดมือใหม่นะครับนี่
นี่นะกุ้งเนาะกุ้งกล้องเนี่ยกุ้งกล้องต่อ
อันนี้เดี๋ยวพี่ก็จะไปทำงานต่อนะครับพี่น้อง
อีกเลย
ทิ้งเบอร์ไหมครับ
ครับ
ทิ้งเบอร์ไหม
ทิ้งเบอร์ครับผม
ทิ้งเบอร์นะพี่น้องเดี๋ยวดูเบอร์พี่ก็จะทิ้งเบอร์ครับเผื่อ บ้านเราคนไหนกำลังหว่านข้าวใหม่ๆครับตอนนี้ต้องการจากคุมหญ้าหรือว่าใส่ปุ๋ยนงปุ๋ยน้ำได้หมดเลย
ได้หมดเลย
ครับพี่น้องเดี๋ยวให้พี่ทิ้งเบอร์ให้ครับ
นี่ครับ
นี่นะพี่น้องเบอร์โทรศัพท์ครับ 0มาชมเครื่องใส่ปุ๋ยนะครับพี่น้อง เครื่องพ่นยา โอ้ โดรน โอ้ผมจะไปยังไงครับนี่ เดี๋ยวตามพี่เขาไปครับพี่น้อง จะมีเครื่องคอย อะไรนะ เครื่องคอยปั่นไฟผสมยาบ่ นู่นไปถึงนู่นแล้วครับพี่น้อง พามาชมเลยครับ โอ้เดี๋ยวรอบางไกลๆนะพี่น้องมองไม่เห็น อันนี้เครื่องควบคุมนะพี่น้อง ควบคุมไอใช้ GPS ครับ
จอยสติ๊ก
อะไรนะพี่
จอยสติ๊ก
จอยสติ๊ก
ครับเหมือนกัน
โอ้ควบคุมจอยสติ๊กนะครับ แม่นยำมากครับระบบของเขาวิ่งตามตารางนะครับนี่ โอ้ เขาบอกว่า
ลำแรก
ลำแรกครับของจังหวัดสุรินทร์ ถังใหญ่นะพี่น้อง30 ลิตรครับ
อยู่ขวาสุนรินทร์ครับ
อยู่ขวาวสินรินทร์ ก็ จะวิ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งนี่ตามการชาร์จแบตก็จะได้ประมาณ 4-5 ไร่พี่เนาะ
ครับประมาณ
4-5 ไร่ครับ
4-5 ไร่ต่อครั้งครับ
4-5 ไร่ต่อครั้ง
ต่อขึ้นบินครั้งหนึ่ง
ต่อการขึ้นบินครั้งหนึ่งนะพี่น้อง คุ้มมากครับนี่ ไม่มีหนาบางนะพี่น้องลงมานี่
เหมือนฝนเหมือนฝน
ระยะของละอองนี่เท่าเทียมกันหมดครับแม่นยำมาก ทัดเทียมกันหมด ความกว้างของละอองก็ประมาณ 7-9 เมตรครับลงมาครั้งหนึ่งนะพี่น้อง
ความสูงแล้วแต่เราชอบครับ
ความสูงแล้วแต่เราชอบตั้งได้ครับ
ละอองมากละอองน้อยแล้วแต่เจ้าของนาครับ
จะใช้ความ เรียกว่าละอองหนาหรือบางนี่แล้วแต่เจ้าของนาปรับได้ เดี๋ยวจะหันไปนะพี่น้องมาแล้วครับ มองเห็นหรือเปล่านี่ค่อนข้างไกลนะ นู่นครับบินมาแล้วครับ เดี๋ยวจะให้ชมตอนที่เขามาไกลๆนะ ตอนที่เขาจอดครับแต่ตอนนี้บินเดี๋ยวโรยยาก่อน อันนี้เขาโรยยา คุมวัชพืชนะพี่น้อง สารเคมีคุมวัชพืชครับ เห็นไหม
อยู่ ขวาวบ้านสมุนนางแก้ว
อยู่บ้านสนวนนางแก้วครับ อำเภอขวาวสินรินทร์แถวตำบลบึงนะพี่น้อง ลำแรกของสุรินทร์เลยรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่30 ลิตร เดี๋ยวจะให้รายละเอียดนะพี่น้องสนใจว่าจ้างงานเดี๋ยวให้รายละเอียดท้ายคลิปครับอันนี้ดูการทำงานของเขาไปก่อน
อันนี้เริ่มเก็บขอบแล้วครับ
อันนี้จะเริ่มเก็บขอบนะ สะดวกสบายมากครับนี่ เขาเรียกโดรนนะพี่น้องนี่
T30
T30
ลองสวยมากครับ
ละอองสวยมาก มองเห็นไหมครับเนี่ย เก็บขอบแม่นยำมาก
ข้างคันนาเลยครับเก็บขอบแม่นยำครับ แปลงนี้น่าจะยาวสัก600 เมตรครับ
แปลงยาวจากพื้นที่ที่พี่เขาควบคุมนี่ประมาณ600 เมตรนะพี่น้อง
ควบคุมไกลได้2 กิโลครับ
ควบคุมไกลสุดได้2 กิโลใช่ไหมพี่โอ้
ครับผม บินสูงสุดเขาจำกัดไว้ที่100 เมตรครับ
จำกัดความสูงอยู่ที่100 เมตรนะพี่น้องน่าจะไม่เกิน100 เมตรครับ
กฎหมายกำหนดไว้90 เมตรครับห้ามเกิน90 เมตร
อ๋อ กฎหมายกำหนดห้ามเกิน90 เมตร ควบคุมได้ไกลสุดคือ 2,000 เมตรนะครับพี่น้องหรือว่า2 กิโล
มีใบขับขี่มี การขออนุญาตเรียบร้อยครับ
โอ้ ต้องใช้ใบขออนุญาต
ครับผม
ขับขี่ด้วย
ใบขับขี่แล้วก็ใบขออนุญาตการบิน
ขออนุญาตการบิน
กับกสทช.ครับ
โอ้
แล้วก็ใบอนุญาต เป็นผู้บังคับโดรน
ใบอนุญาตเป็นคู่บังคับโดรน
จาก เขาเรียกอะไรการบินพลเรือน
การบินพลเรือน
ครับทางศูนย์เขาแจ้งมาอย่างนี้ครับ
ครับครับ
แต่ว่าเขาจะทำให้ครับ
แต่เขาจะทำให้
ครับผมเขาจะยื่นขอใบอนุญาตให้ครับ
ครับ
เราไม่ต้องทำอะไรครับ
เดี๋ยวตอนเอาเครื่องมาจอดเดี๋ยวผมจะถ่ายใกล้ๆให้ดูพี่น้องเดี๋ยวจะเอารายละเอียดว่า
สนใจก็ที่ ศูนย์ Kubota ครับ
สนใจที่ศูนย์ Kubota
ครับผม ส่งเป็นปีก็มีครับ
ส่งเป็นปีก็มี แพงไหมครับนี่
5เดือน 5 เดือนส่งครั้งก็มีครับ
5 เดือนส่งครั้งก็มี
ครับผมเราอยากได้รุ่นเล็กกว่านี้ก็มี10 ลิตรครับ
โอ้ มี10 ลิตร รุ่นเล็ก
ครับ
โอ้นี่นะพี่น้อง Kubota ครับ ของแท้ของแท้
เขาฝึกอบรมให้3 วันเต็มครับ
ครับ ศูนย์สุรินทร์เราก็ เกษตรรุ่งเรือง
ครับผมเกษตรรุ่งเรือง
เกษตรรุ่งเรืองนะพี่น้องในสุรินทร์เรา
บ้านสนวนนางแก้วครับ
อยู่บ้านสนวนนางแก้วนะพี่น้องเครื่องตัวนี้
รับจ้างทั่วสุรินทร์
รับจ้างทั่วสุรินทร์คิดยังไงครับพี่
ครับ ก็ตามพื้นที่ครับพื้นที่
ตามพื้นที่
คนพ่นยังไงเราก็คิดอย่างนั้นครับ
อ๋อ ครับ แล้วแต่พื้นที่นะพี่น้องว่าฝั่งไหนเขารับจ้างอะไรยังไงนะพี่น้อง
ครับ
แต่ฝั่งนี้น่าจะ100 บาทใช่ไหมพี่
ครับผมไร่ละ
ฝั่งนี้ 100 บาทนะครับต่อ1 ไร่
100 บาท ถึง90 บาท
ถึง90 บาทนะพี่น้อง90 ถึง 100ต่อ1 ไร่ครับ
อันนี้เก็บขอบเสร็จแล้วครับ
แต่ว่าความแม่นยำนี่มากกว่าคนแน่นอนครับ ความละเอียด มาแล้ว เห็นไหมครับ
เรียบร้อยครับจะหยุดนิ่งเลยครับ
การดำเนินการเสร็จสมบูรณ์ อยู่กับที่
อยู่กับที่ครับ
จะมีเสียงบอกนะครับเวลาเสร็จงานนะพี่น้องมี เสียงบอกกับเครื่องตัวนี้เลย
Low power alarm. เปิดใช้งานการสเปรย์ เริ่มการทำงาน
จะมาแล้วใช่ไหมครับนี่
เสร็จเรียบร้อยครับ
เสร็จเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆนะพี่น้อง เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับพี่น้อง